สวัสดีครับผม ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ใกล้ถึงฤดูล่าหนูแล้ว วันนี้ผมก็มีของมาเล่นอีกครับ อุปกรณ์
ที่เคยกินเหล้าแล้ว
ดักจับครับ นี่ อะไรเอ่ย
ที่สวน
ไม้ไผ่ครับ นี่ครับ
ติดใส่หัว
จะเอามาเหลาเป็นบ่วงนะครับ เป็นบ่วงลวดดักครับ แล้วแต่คนชอบครับ ถนัดแบบไหนก็ดักแบบนั้น แต่ผมถนัดเป็นลวดครับบ่วง
น้องไปด้วยน้องมันจะรอด
ลวด
นะนี่ให้น้องขึ้นรถนะมานี่
มาเริ่มเหลากันเลยครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ อุปกรณ์ก็มี นี่ครับ ผ้าพันนิ้ว กันเสี้ยน เสี้ยนตำนิ้วนะครับ
น้องหายหลัง
มาลุยกันเลยครับ นี่มีดขาดไม่ได้ หลักผมจะใช้ประมาณสัก ยาวนะครับ เกือบเมตรนะครับ90 เซน หลายคนก็ถามว่าทำไมว่า ใช้ยาวจัง ผมเคยใช้ประมาณสักเนี่ยครับ ขนาดไม้ปิ้งไก่มันเก็บง่ายเก็บอะไรแต่มันหายครับเวลาเก็บ สมมติว่าเราดักอยู่ที่นึงกะว่าดักอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เวลาไปเก็บไม่ใช่ครับไม่เจอครับ
จะใส่ 200แล้วนะเลยเมื่อกี้แต่ว่า
เลย
ยักษ์ก็คืน
ทำแบบยาวไปเลยครับ
ยัง
นี่ครับ
ได้บนได้ล่าง
เห็นง่ายครับ เวลาเสียบไปในหญ้า
ซื้อเลข3 ตัวเอง4ตัวเอง
รกๆพวกหญ้าคาหญ้าขนอะไรพวกนี้ครับ
พี่เจบอกไปถูกแล้ว
มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเหลาให้ดูนะครับ
ลงข้างล่างเลย
ไม่ยากครับ ง่ายๆมาเลยครับ
จะขึ้น เปิดไปดูดอกมันจะพี่เลข
อันนี้เป็นโคนนะครับ โคนเราจะมัดบ่วงประมาณขนาดนี้นะครับ โคนใหญ่ปลายเรียว
เห็นมัน
<laughs> โคนต้องใหญ่ปลายต้องเรียวนะครับ
ขนาดยังไงไม่ขนาดหลวด
ไม่ใช่ว่าปลายเรียว
เคย
<laughs> ไม่ใช่เลย ปลายใหญ่แล้วโคนเรียวนะครับ ใช้ไม่ได้มันหักนะครับ
แม่
หักขาด้วยครับ
ใหญ่
หักขาดิ้นนะครับ โคนต้องใหญ่นะครับ ปลายเรียวนะครับ
คนรอกินอะไรเลย
ไม่ใช่ว่าโคนเรียวแล้วปลายใหญ่นะครับ มันจะหักครับ มันดิ้นตัวใหญ่หนูพุกใหญ่ ครับผม พอเราเสร็จ ก็จะมามัดลวดนะครับ
ไปดูน้องไปดูน้องน้องอยู่ไหน
ลวดก็จะเป็นลวดสแตนเลสครับ
ไหนน้องอยู่ไหนนาง ไหนน้อง
นี่ครับ ตามตลาดเขามีขายนะครับ ลวดดักหนู
เตะน้องได้ไงเรา
มันจะมี อยู่สองยี่ห้อครับ เป็นตาหนูกับตาละคังครับ
Okay.
เลือกใช้เป็นตาหนูนะครับ ตาละคังมันแข็งครับ ลวดมันแข็ง มันจะรูดไม่ค่อยดีครับ
เฉย
แล้ว ก็ประมาณสัก
ก็ซื้อเยอะเนาะมาม่า
คืบหน่อยๆครับ
ก็เอาเงินไหนเรา ก็เหมาะ
ประมาณสัก25 เซนได้ครับ
มาให้พี่ใช่แล้วก็ใส่
นี่ครับ มันก็จะเป็นเส้นเล็ก
เดี๋ยวใส่กระเป๋าให้เดิน
ๆ แล้วก็ทำห่วงนะครับ เอาไว้สอด ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ
หนึ่งไม้ก็ตาเหลือก
นี่เป็นแบบนี้ ครับผม
คนอื่นเขายอมเลยเนาะ
แล้วแต่คนชอบนะครับ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ มันมีหลายเบอร์ครับ ถึงเบอร์14 15
เสียใจ
ผมใช้เบอร์12ครับ จะเล็กหน่อยนึง มีข้อดีข้อเสียนะครับ
ไม่ได้เนาะแกจะไม่มีตังค์
เส้นเล็กนี่จะเฉียบมากครับ เวลาหนูเดินเข้าไปชนมันจะลูดเข้าไปเลยครับ ติดง่ายครับ ข้อเสียก็คือ ถ้าเราดูช้ามันจะขาดเร็วนะครับ นี่ครับ แต่ผมชอบอันเล็ก มันเฉียบดี
ถามหน่อยจะเขียนทำไม
อาศัยดูเร็วครับ
เขียนทำไมเอามะขามไปปาก
ถ้าเป็นเส้นใหญ่เบอร์14เบอร์15ก็จะ มันจะไม่ค่อยรูดนะครับ แต่ถ้าติดเข้าไปแล้วดิ้นไม่ค่อยขาดนะครับนั่นนะครับผลดีข้อดีของเขา เบอร์ใหญ่
ไหนมะขามเปียก
ได้อย่างเสียอย่างครับ
ไม่ละลายเลย
แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ว่ากัน อ่ะ มามัดเลยครับ
ถามเลยเนี่ย
เอาสักจากโคน ย้ำนะครับโคนต้องใหญ่ไปต้องเรียวนะครับ จากโคนมาก็ประมาณสัก10 เซนพอครับ
มาจะเอาอะไร
จากพื้นครับเวลาเราปักดินเข้าไปมันก็จะ
กินเนาะ
ประมาณปักไปประมาณสัก2 นิ้ว บ่วงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
กินกินหน่อยตอนเตือนยังไม่ได้กินนะ
มาเริ่มเข้าบ่วงกันเลยนะครับ
มานี่เลย คนเด้อ
เราต้องสอดเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับตอนแรกเป็นรู แล้วก็สอดเข้าไปสอดเข้าไป
สวยไหม
สอด โอเคครับนี่เป็นแบบนี้ครับ บ่วงก็ประมาณสัก กระป๋องกาแฟกำลังดีครับ พอดีก็หัวหนูนะครับติดหูเตลิดหูพอดีเลย เราก็ต้องบากเข้าไปนะครับบาก มันเป็นร่องนิดนึง เสียงฝนละลืมนะครับ บ้านผมฝนยังไม่หยุดเลยครับเสียงฝนละลืม มัดเลยครับ2 รอบ
ไม่มีดอก
อ่ะ2 รอบพอ นี่ครับ
มันอยู่แต่ตรงนั้นนี่
เราก็
เอาเข่าไหม
บิดเลยครับบิด มันเป็นเกลียวครับ นี่ ต้องใช้ครีม ผมหาครีมแป๊บนะครับ
อยู่นะ
กับใช้ครีมบิดเป็นเกลียวเลยนะครับ บิดพอแต่อยู่นะครับอย่าบิดแรงขาดครับ
มอเตอร์ไซค์
โอเค นี่ สวยงามเลยครับ อันนี้เป็นหัวหนูหัวมัน ฟืดนี่ครับ ติดมันก็จะลูดไปเลยนะครับ โอเค ครับเรียบร้อยครับ จะทำตัวเก็บนะครับเราก็จะดึงสายขึ้นมา ตัวเก็บก็จะเป็นยางวงครับ
ดูปากดูปาก
นี่เป็นยางวง
ดูไหม
ครับ ไว้ดึงล็อก ครับ มาดึงกับตัวนี้นะครับ แล้วก็มัดเลยครับมัดยางวง ตัวล็อกบ่วง มันจะได้ไม่ติดกันครับเวลาเราโดด เรามาใส่ตรงนี้เลย มันจะเป็นปมของมันอยู่ครับปมห่วง นี่ เป็นไงครับ นี่ เวลาเราดักเราก็เอาออกครับ นี่เอาออก ดึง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  เวลาเก็บ ดึงยางออกมาครับ ล็อกที่ ห่วง นี่ครับ มันจะล็อกกันแบบนี้ โอเคครับเรียบร้อยครับ หนึ่งคันว่าสาธิตให้ดูนะครับอ๋อยังครับเหลืออีกนิดนึงครับ สติกเกอร์สะท้อนแสงครับขาดไม่ได้เลย นี่ครับตามร้านสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ มีขายครับ เวลาเราส่องไฟมันจะสะท้อนเข้าตาเลยครับ ครับก็ติดเลยนะครับ นี่ครับนี่สักขนาด1 นิ้ว
อันนี้มันแค่ อะไรกัน
1 นิ้วครับติดที่ปลายหัวนะครับ ปลายเดียวนะครับปลายหัว เอาสักสอง
ลองไปหาพ่อ
ปล้องก็พอครับ
พักพันด้วย
ห่างกันหน่อยนึงนะครับ
เหยียดโอ้
ส่องไฟไปเนี่ยครับสุดยอด
เวรกรรมใครเวรกรรมมันทำตัวมันเลยแหละ
ครับผม ผมจะสาธิตนะครับแต่ผมเหลาไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อะไรก็เนาะมันน่าจะรู้ภาษาเนาะ
ที่เสร็จแล้วนะครับ
มันนั่งทำกระทงแป๊บเดียวมัน่หาย
นี สองมัดใหญ่ๆเลยครับ
ทีนี้พี่จะขายให้ฟังมันไม่เคยทำอะไรหรอก
นี่ เป็นไงครับ
ทำให้ที่เหลือแต่ยาย
หนูนาสูญพันธุ์แน่ครับ
ขาย คนจะหมดแล้ว
สติ๊กเกอร์ติดแล้วเรียบร้อยสีขาวสีเหลือง
ลูกก็มีแต่สอง
ครับผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็รอชมคลิปหน้าครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า
ไข่สองฟอง
ครับผมจะลงให้ดูนะครับ
กินลูกกินเต้า
ว่าหมานหรือไม่หมาน ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เป็นนอกเป็นหนุ่มไม่รู้ภาษาปีดาเลย
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นก็บอก